สวัสดีชาวเมษค่ะดวงความรักประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้ The Strength นะ เขาได้4เหรียญกลับหัวนะคะ วันนี้นะคะคุณเมษนะจะทำอะไรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มีความเป็นผู้นำแล้วก็เรื่องความรักเนี่ย คุณมีความเข้าใจคนรักมากขึ้น แล้วก็ยอมที่จะประนีประนอมกับคนรักมากขึ้นนะคะ แฟนคุณได้4เหรียญกลับหัว เขาจะลดทิฐิในใจลงนะคะ เปิดใจให้คุณมากขึ้น มีการตกลงกันได้แหละความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นนะคะ พลังงาน no need to worry ไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลแล้วนะคะ วันนี้พลังบวกมา soulmate นะคะ ก็หมายถึงคุณสองคนเนี่ยมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสเหมือนกันแหละว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะไปแอบชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เขาอาจจะเคยปิดใจนะคะมาก่อน แต่มาเขาเนี่ยเขาจะเปิดใจให้คุณมากขึ้นนะคะ เป็นโอกาสที่ดีแล้วนะคะ สามารถจะสานต่อกันได้ คนคนนี้มีพลังงานเป็น soulmate กับคุณด้วยนะคะ